สวัสดีจ้าวันนี้ Freedom World เรามากันที่ขอนแก่นนะครับ เพื่อพาคุณแม่เนี่ยมาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ อยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองครับ ส่วนใหญ่คุณแม่ของผมเนี่ยเขาค่อนข้างปวดท้องนะครับ แล้วก็ฉี่บ่อยมากนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเคยไปหาหมอในชัยภูมิมาแล้ว แต่ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นอะไรนั่นเอง จึงนัดหมอที่ขอนแก่นไว้นะครับ เพื่อมาตรวจว่าเราได้เป็น มะเร็งในปัสสาวะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแม่ก็เลยมาดูว่ามันเป็นหรือเปล่า ตอนนี้ก็มานั่งกินข้าวครับรอคุณแม่ตรวจดูก่อนนะครับ แต่สรุปแล้วก็คือไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับ กลายเป็นกระดูกช่วงท้องเนี่ยอักเสบนะครับ ก็แล้วไปก็คือผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็คือไม่ได้เป็นอะไรมากมายที่ร้ายแรงเกินไป แต่ตอนนี้นะครับ คุณพ่อก็เลยแบบว่า อยากพาเราไปที่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งคุณพ่อเขาบอกว่าที่แห่งนี้นะครับ เป็นที่ที่พ่อเคยไปเรียนสมัยตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่นั่นเอง คือเคยมาบวชเรียนอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งอยากมาสัมผัสบรรยากาศเก่าๆครั้งก่อนนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นระหว่างทางครับ เราก็ผ่านไปในขอนแก่นนะครับ ซึ่งที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่ใน จังหวัดสารคามนะครับ หรืออำเภอโกสุมพิสัยนั่นเองนะครับ เราก็มาจิบกาแฟเบาๆก่อนนะครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับ ที่เรากำลังจะไปนั่นเอง วัดชัยประสิทธิ์นะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่มากที่สุดในบ้านแพงนะครับ ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2376 นะครับ เมื่อ 169 ปีที่แล้วนะครับ ชาวบ้านนะครับจะนำน้ำมาใช้อุปโภคบริโภคนะครับ ปลูกผักทำน้ำประปานะครับ แล้วก็จะมีเป็ด น้ำจำนวนมากอาศัยอยู่ในบึงนี้นะครับ รอบๆวัดนะครับ ก็จะมี บึงน้ำแพงนะครับ หรือเป็นที่จุดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาสามารถมาถ่ายรูปแล้วก็มาท่องเที่ยวได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่ร้านโจลาบเป็ดนะครับ ซึ่งก็ได้สั่งส้มตำแล้วก็เป็ดย่างนะครับ ถือว่าเป็นอาหารจานเด็ดเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าแซ่บอีหลีครับ ลองมาดูกัน โอ้ สุดๆสุดๆครับ เยี่ยมเลยครับ มีอารมณ์หอบกลับให้พี่ชายนะครับ ซึ่งหลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เราก็กำลังจะพากันไปที่ผมนึกว่ามันจะมีอยู่ที่เดียวนะครับที่มีลิงอยู่เยอะนอกจากลพบุรีเนี่ยมันยังมีอีกที่หนึ่งครับเขาเรียกว่าวนอุทยานโกสุมพีนะครับ มีลิงอยู่จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ นี่อันนี้จะเป็นข้างในนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ลงไปนะครับ กลัวลิงมันจะมาหยิบนู่นหยิบนี่อะไรนะครับ นี่ก็จะมามีมาเกาะรถบ้างนะครับ ซึ่งก็ดูแล้วก็ซนดีครับ นี่ก็จะมาดูอันนี้เป็นภาพประกอบนะครับ ซึ่งพอหลังจากนั้นเราก็ขับวนแล้วก็ขับออกมาเลยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้มาเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Freedom World ด้วยนะครับ บ๊ายบาย